Be Happy Now สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ลำคลองงู ชื่อน่ากลัวใช่ไหมคะ จะบอกว่าเป็นทริปที่สุดของนักเดินทางเลย ที่จองยากมาก บางคนน่ะจองสองปียังไม่ได้มาเลยนะคะ ที่นี่ตั้งอยู่อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี สำหรับปีนี้เปิดเพียงแค่สองเดือนเท่านั้น คือเดือนมีนาและเมษายน เปิดแค่ถ้ำนกนางแอ่น จำกัด สิบ คนต่อกลุ่ม รวมกวนกันไว้ได้เลยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเป็นมัคคุเทศก์นะคะ กลุ่มละสามคน มาถึงอุทยานลำคลองงูเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จุดนี้เราสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วไปกินข้าวกันก่อนค่ะ มารับข้าวกล่องที่สั่งจองเอาไว้นะ ว้าว น่ากินมากเลย กินข้าวเสร็จแล้วกลับมาที่จุดเช็คอิน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง เราจะใช้เวลาในการทำกิจกรรมครึ่งวันนะคะ ทุกคนที่มาที่นี่จะเจอเจ้าถิ่น น้องน่ารักมากเลยค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะอย่าเข้าใกล้นะคะ น้องเขาจะดึงผมค่ะ ไป เดี๋ยวเราเดินไปขึ้นรถกระบะสองแถวกันเพื่อไปที่จุดเริ่มทำกิจกรรม จากจุดนี้ใช้เวลานั่งรถประมาณ สี่สิบห้า นาที
โอ้ยนำทางเนี่ย
ก่อนขึ้นรถก็ถ่ายรูปเป็นที่เรื่องก่อนค่ะ
เอาเลยอู้ไปไปลุยกัน ไปเลย ไปลุยถ้ำนกนางแอ่นลำคลองงู
กฎของอุทยานเราจะไม่แวะระหว่างทาง เพราะฉะนั้นเตรียมเครื่องดื่มมาให้เพียงพอนะคะ จุดเดียวที่เราจะแวะคือรับเสื้อชูชีพ
อ่า
จุดนี้ค่ะ
ครับ ชูชีพที่นี่แน่ๆเลย
แวะแวะรับชูชีพ
แวะรับชูชีพก่อนครับ
เลือกเสื้อชูชีพที่พอดีกับตัว และควรมีสายรัดเป้า เวลากระโดดน้ำเสื้อจะได้ไม่หลุด
ขยับขึ้นมาอีกนะคะ
นั่งรถต่อไปอีก สิบห้า นาที ก็จะถึงจุดเดินป่า มองเห็นเขาแล้ว
อ๋อพันขานี่เรียบร้อยแล้ว
ไว้ใจไม่ได้ สนุกไหมคะ สนุก
มาถึงแล้วเดี๋ยวไปฟังมัคคุเทศก์ให้ข้อมูลก่อนเริ่มเดินนะคะ
โลครับจะถึงตรงนี้คือทางลงน้ำ เราจะพานี่คือจะไปถึงจุดถ้ำนกนางแอ่นนะครับ จุดสองมาลอดนี่จะถึงถ้ำกลางนะครับ หรือลานโอเปร่าที่เขาเรียกกันนะครับ ตรงนี้ ส่วนเราเดินมาอีกนิดนึง ตรงนี้จะไม่มีแผนที่นะครับถ้ำเอเลี่ยนจะอยู่ฝั่งนี้ครับกว่าจะลอยน้ำขึ้นมาร้อยเมตรถึงทางเดินครับ เราจะตรงนี้ก็ประมาณสักร้อยเมตรครับมาถึงนี่
ว้าว ดูสิ แค่เริ่มเดินนะ พอเข้ามาบรรยากาศก็เย็นเลย จุดแรกที่เราต้องเดินผ่านคือป่าไผ่ พยายามอย่าเหยียบใบไผ่นะ มันจะลื่นมาก เสี่ยงมากเลย เดินไปต่อค่ะ ไปดูกันค่ะ เดินมาได้ไม่นานก็ถึงจุดชมวิวผานกนางแอ่น แวะถ่ายรูปกันแป๊บหนึ่ง ว้าว สวยมากค่ะ ชิลได้แป๊บหนึ่งทางก็เริ่มลำบากขึ้นเลย เป็นทริปแรกในชีวิตที่ต้องใส่เสื้อชูชีพเดินป่า ไต่เขาลอดถ้ำมุดโขดหิน บอกเลยว่าครบทุกรสชาติจริงๆ ว้าว เข้ามาถึงลมเย็นตีหน้าเลยอ่ะ จุดนี้เป็นถ้ำทะลุมิติ นี่ค่ะด้านข้างหน้าถ้ำอย่าลืมแวะถ่ายรูปกันนะคะ จุดนี้เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง ถ้าใครพลาดก็จะไม่ได้รูปตรงนี้ไป แล้วถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็เริ่มมุดถ้ำกันเลยค่ะ
ตรงนี้เข้าไปอ่ะเอามือจับหัวไว้ข้างหนึ่งนะครับเผื่อโดนหินอะไรกระแทกหินครับมันจะไม่เจ็บค่อยๆเข้ามา
save หัวด้วยระวังระวัง save หัวระวังนะ
เดินนำเลยค่ะ เดินเลยค่ะ ไปไม่สายไฟ มองเห็นค่ะ ทะลุมิติจริง
ว้าว พอหลุดออกมาจากถ้ำก็ทะลุมิติเหมือนอยู่ในเมืองลับแลหรือป่าในยุคหินเลยอะเสียงร้องนกนางแอ่นแตกตื่นบินว่อนเลย ถ้าเพื่อนๆได้เห็นของจริง บอกได้เลยว่าของจริงอะโคตรสวยกว่าในรูปเนี่ยเป็นร้อยเท่าเลยนะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปรวมพลกันก่อน
ระวังตกหินนะ
ค่ะ
เดินต่อไปด้วยการไต่โขดหินอีกประมาณร้อยเมตร จุดกระโดดน้ำจุดแรกรอเราอยู่ข้างหน้า
เดินลงมาระวังระวังหักนะ
เดินไกลไม่ค่อยยากเท่าไหร่
เดินอ้อมมุดโขดหินนิดนึงนะ
ไม่มีทางที่กว้างกว่านี้แล้วใช่ไหม
ฝั่งนู้นมันจะอันตรายอะค่ะเขาก็เลยมาให้ฝั่งนี้
อ๋อฝั่งนี้อันตรายก็เลยให้มาเดินอันนี้แทน
ใช่ค่ะ
คนปกติ แล้วคนอื่นไม่ปกติอ่ะ คนปกติ
ไปทางไหน
มาถึงจุดกระโดดน้ำแล้ว ไป ใครคนแรก คนแรกเลย เอาใจช่วยหน่วยกล้าตายวู้เร็ว หนึ่งสองสามกระโดดเลยวู้
สามสองหนึ่งฮึบ
เดี๋ยวยังไม่พอ
เอา โอ้โห นี่ขาทิศนี่ลงไปเยอะเลย
โอ้ยชอบอ่ะทริปนี้ต้องซ้ำ
ยกเท้าลอยขึ้น
โอ้ยน้ำเย็นสบายมากเลย ลอยคอมองท้องฟ้าสวยมาก
เดี๋ยวหัวโขกหิน
ตรงนี้เดี๋ยวยืนก่อนนะครับเราจะไปเป็นกลุ่ม
จับมือ ยืนยืน มานี่ครับเข้าข้างเข้าข้าง เข้าข้างเข้าข้างจับมือจับมือเข้าข้าง เข้าข้างจับมือ อ่ะยืนครับยืน
อ่าถ้าเพื่อนมาคนนั้นก็ลอยต่อได้เลยครับ
อ่าไปไม่ก็รอไปเป็นกลุ่มรอไปเป็นกลุ่ม
ถ้าเป็นน้ำแรงเข้าไปไม่ได้ อ่า
เข้าทางซ้ายนะครับอีกครั้งหนึ่งเข้าทางซ้ายนะครับ
ไป ข้างหน้าเป็นจุดลอยตัวปล่อยลงน้ำ น้ำตรงนี้เชี่ยวมากเลย เดี๋ยวเดินระวังกันนะ จับดีๆ ลื่น ลื่น น้ำมันแรงอ่ะ จับเชือกไว้ เข้าไปทางขวา ทางขวา
เหมือนเดิมนะ
ปล่อยตัวลงน้ำจุดที่สองนะ ระวัง
ขวาขวาเข้าขวา
หยุดที่จุดเซฟขวามือเลยค่ะ คนครบแล้ว เดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นถ้ำเอเลี่ยนแล้วนะ ว้าว เหมือนมากอ่ะ เห็นไหม มองดีๆ มันมีสองตัวนะ นี่ มองเห็นไกลๆไหม ข้างหน้าเป็นจุดกระโดดน้ำจุดที่สอง น้ำมันจะนิ่งนะ แต่ สูงกว่าจุดแรกเยอะเลย สูงมา สองจุดห้า เมตรน่ะ
สองหนึ่ง หนึ่ง สามสองหนึ่งฮึบ กี่ตัวมา เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สุดยอดแล้วคนไม่นะแล้วเป็นใต้โดนน้ำเนี่ย
หนึ่งกี่ตัวมาฮึบ สาม เยี่ยม มีอายด้วยมีอายเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ยูทูบเบอร์เอาท่าสวยๆหน่อยนะยูทูบเบอร์ channel จะได้แบบปังๆ
กดดันที่ผ่านเลย
สาม สอง หนึ่งถีบตัวมานะ จ้าจ้า คอนนี่คอนเทนต์คอนเทนต์
โดดเลยโดดเลย
เจ๊คนสายนี่เฉยๆนะไม่ได้ตกใจ คนสายไม่ได้ตกใจ
จริงๆไม่ได้ตกใจอันนี้คือแบบแกล้ง
ช่วยช่วยช่วยเลย
โอ้ท่าสวยท่าสวยลงลึกไปเลย เอาเลยครับ หลายบอกมองข้างหน้าดิมองข้างหน้า หมดแล้วต้องไปลอง เราก็ไม่รู้เทคนิค
จบทริปที่สุดเหวี่ยงประจำปีนี้ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่อง Be Happy Now ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย